สวัสดีค่ะ พี่เกษตรพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ บ้านนอกเราเนาะ ก็อันนี้จะเป็นคลองน้ำ แล้วก็ชาวบ้านที่มาปลูกผัก ข้างคลองเขาก็จะใช้น้ำในคลอง มาตักขึ้นมารดผักนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมาดูแลผักของเขา ชาวบ้านพอเขาเสร็จจากภารกิจตอนเช้าเขาก็ บางคนบางคนเขาก็จะออกไปหาปลาตามห้วยตามคลองนะคะ จะมีสวิงติด ไปทุก นี่ค่ะพี่เกษตรซูมให้เพื่อนๆดู นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะคะ หาอยู่หากินกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผัก เนี่ยค่ะเป็น บรรยากาศที่มีความสุขมากๆนะคะที่ได้อยู่ ท้องทุ่งนาอยู่บ้านนอก เลี้ยงควายอยู่บ้านเราเลี้ยงวัวอยู่บ้านเราอะไรแบบเนี้ย ปลูกผัก กินเหลือเราก็ไปขายพอได้มีรายได้ เล็กๆน้อยๆเข้ามา ในครอบครัวเราอะไรแบบเนี้ย พืชผักชาวบ้านก็สวยมากนะคะ เขาใช้ฝุ่นขี้วัวนะคะมา รองพื้นแล้วก็มาใส่โคนของผัก เพื่อที่ จะได้ เจริญงอกงามเนาะนี่ก็จะเขียว พี่เกษตรจะมาเอา ใบ ยอดกระเฉดนะคะไปใส่บ่อพักน้ำเพื่อที่จะให้ปลานิลได้ จะได้มีพืชธรรมชาติเนาะให้เขาไม่เครียด เพราะว่าในบ่อของพี่เกษตรมีปลานิลกับหอยเชอรี่แต่ไม่รู้ว่าหอยเชอรี่เขาจะกินหมดหรือเปล่า เพราะหอยเชอรี่นี่เขากินทุกอย่างเลยที่เป็น ที่เป็นพืช ขยายพันธุ์ไวมากๆหอยเชอรี่ เนี่ยค่ะบรรยากาศแห่งความสุขของวิถีชีวิต คนบ้านนอกนะคะ ถ้าเราขยันเราก็จะไม่อดตายเนาะปลูกผักสวนครัวไว้กินเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรา บางท่านก็เผาถ่าน อันนั้นก็กำลังจะเผาถ่านเตาผี หรือขุดดิน เป็นหลุมกว้างๆนะคะก็ นำไม้ลงไปเผาก็ประมาณ สี่ห้ากระสอบอะไรแบบเนี้ย เวลาเอาขึ้นมาทีหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเปราะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ